ย่างลิ้นพี่น้อง ทำเจียวทำเงี้ย สวัสดีครับพี่ก้องครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออบอิงผาแซ่บด้วยพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมามื้อนี้พ่อน้องออมได้เมนู ย่างลิ้นเด้อพี่น้องเด้อนี่ย่างลิ้นพ่อน้องออมหมักเสร็จเรียบร้อยแล้ว สูตรพ่อน้องออมสูตร หมักลิ้นย่างลิ้นสูตร วิเชียรพี่น้อง ย่างลิ้นวิเชียร บ่เป็นบ่เป็นไก่ย่างวิเชียรเนี่ย ย่างลิ้นวิเชียรนะ สูตร ไก่ย่างวิเชียรพ่อน้องออมลองออกมา ย่างลิ้นดูมีแซ่บบ่ แซ่บๆเหมือนกันพ่อน้องออมมื้อนี้สุหม่องสุบอนต่างประเทศในประเทศ เอา พ่อน้องออมสิ ย่าง ทำนี่แล้วก่อน อืม ย่ามันกินบ่เบิดพี่น้องเสียดายมัน หมูยังอยู่นี่ก็ยีแซ่ตู้เย็นไว้ก็ซะก่อนหมักดีๆแซ่บๆเหมือนกันพ่อน้องออมเด้อพี่น้องเอ้ยสุหม่องสุบอนต่างประเทศในประเทศ ย่างลิ้นวัว วิเชียรบุรี สูตรวิเชียรบุรีสูตรไก่ย่างในสูตรนี่ เพิ่นเอาสูตรให้พ่อน้องออมมาแล้วพ่อน้องออมเอามาลองเฮ็ดใส่อัน ลิ้นวัวเบิ่งนี่เป็นจั่งใด เอาพ่อน้องออมสิย่างไปเรื่อยเดี๋ยวก่อนพี่น้องเดี๋ยวจังมาเบิ่งกัน ไฟก็แห้งนี่ หอมขนาดพี่น้องเลย เอาพี่น้องนี่ ย่างลิ้นเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเหมือนกันเด้อพ่อน้องออมสุหม่องสุบอนต่างประเทศในประเทศ บรรยากาศข้างบ่อคือเก่าเลยพี่น้องย่างลิ้นวัว เดี๋ยวหมูนึง พ่อน้องออมหมักเรียบร้อยแล้ว โอ้ยเป็นแต่แซ่บบ่พี่น้องกันเป็นแต่แซ่บฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์พ่อน้องออมเนี่ย กำลังที่สุกพี่น้องเนี่ย เอา เดี๋ยวจะมากินด้วยกันนะพ่อน้องออม พี่น้องนี่ สุกแล้วบาดเนี่ยโอ้ ย่างลิ้นพ่อน้องออม มา โอ้ล่ะแซ่บๆเหมือนกันพ่อน้องออมเด้อพี่น้องเด้อ หอมๆไปไปแซ่บกันพ่อน้องออม สวัสดีครับมาพี่น้องมาเรียบร้อยครับผมเนี่ย ย่างลิ้นแซ่บๆเหมือนกันพ่อน้องออมเห็นบ่เนาะเนาะพี่น้องเนาะมาฉ่ำๆเลย มาแซ่บๆเอาเดี๋ยวพ่อน้องออมซอยไว้ก่อน น้ำจิ้ม น้ำจิ้มบางมันหนีตัวนั้นเดี๋ยวแป๊บนึง ซอยกันพี่น้อง ฉ่ำๆร้อนๆเลยเนี่ย น้ำพี่น้อง มาเด้อ พ่อน้องออมก็เป็นบัดโอ้ ยากตายแต่น้ำบัดนี่แหละ อืม นุ่มๆ มาพี่น้องมา นุ่มอยู่ อืม อืม ย่างลิ้นพี่น้อง ทำเจียวทำเงี้ย น้ำปืดปืดดีดิ อืม มาเด้อพี่น้องเด้อต่างประเทศในประเทศ ย่างลิ้นจำๆ ตุ้ยเจียวนะ อืม บ่หยาบเลยพี่น้องลิ้น พอดีกิน ออกนุ่มยังไง อืม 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 จับ อืม น้ำปิดปิดดีดีฮะ อืม เนาะ เฮ้ยครับ นางตำพุ่น พ่อเรา หามุมทันได้พี่น้องเลยเป็นคลิปก็ได้ อืมหกผลมันมีหมูไทย อืมเอาละมาเลยเนาะ อืม จำๆนะ ครับ อืม ปลายลิ้น อืม มีคนนึกเป็นไง อืม แซ่บ อืม อ๋อ อืม ใส่กับข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่บ้า คักเด้อ อ๋อ เอาไว้ทำนี้กันพี่น้อง อืม เหลืออีกอันหนึ่งโอ้บ่เบิด พอพอกินย่างคุณ เอาพี่น้อง ย่างลิ้นพ่อน้องออมก็แซ่บอยู่แต่ว่าพ่อน้องออมช่วงนี้ ไม่ค่อยสบายพี่น้อง กินข้าวได้บ่หลายปานใด ฝากกันไม่ด้วยพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม หันมาก็กดไลค์ถือใจกดแชร์พ่อน้องไหม คอมเมนต์หลายๆพี่น้องพ่อน้องออมได้ ได้สูตรไก่ย่างวิเชียรมา แต่ว่ามื้อนี้พ่อน้องออมบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งมันเฝ้า ออกหรือไอออกกะมาแต่ว่าสูตรเพิ่นนี่แซ่บนี้ไม่เฮ็ดใส่เนื้อนี่ก็จู้ซี่เลย ท่านผู้ใด อยากได้สูตรก็ใต้คอมเมนต์ครับผม เอาพี่น้องยีพี่หน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อปล่อยพี่น้องร่ำรวยสู่ทุกคนครับสวัสดีครับ